สวัสดีจ้าคุณคนสวย
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราจะมารีวิวหัวคิวกันนะครับ
รีวิวหัวคิว
อันนี้ไม้คิวของใครเอ่ย
อันนี้ไม้คิวของหนูเองค่ะ ก็
ใช่ป่ะ สังเกตยังไงว่าเป็นไม้คิวหนู
<laughs> ก็ถ้าเอาตรงๆก็ดูที่สีค่ะ
มันจะดำใช่ไหม
ใช่ค่ะ มันเป็น character ส่วนตัว
วันนี้ ลุงขอมาให้หนูมารีวิวหัวคิว Hunter
Hunter โอมิน ของลุงโอ
ของลุงโอหรือพี่โอพูดดีๆนะ
ของพี่โอค่ะ ค่ะ
เพราะว่าหัวคิวเนี้ย Hunter อันเนี้ย หนูใช้อยู่
ใช่ใช้อยู่
นานสักประมาณเท่าไหร่แล้วครับ
ก็ตั้งแต่เริ่มเอาไม้ตัวนี้มาเลยค่ะ
สัก 2-3 เดือนนะ
ใช่ไหม ใช่ประมาณนั้น
เป็นหัวคิวที่ออกมารุ่นใหม่ล่าสุด
ค่ะ
แล้วหนูได้ลองใช้หัวคิวกับไม้คิวตัวนี้ ปรากฏว่าถูกใจ
ใช่ ดำ
โอเค ตอนนี้เราก็
ค่ะ
จะให้น้องเจลหยิบหัวคิว Hunter มาให้คุณผู้ชมทางบ้านได้เห็นกันชัดๆนะ
อ่า ใช่ นี่
ชัดไหมเอ่ย ขยับหน่อยขยับหน่อย
อ่า
ครั้งนี้เป็นด้านล่างก็จะมีสกรีน
ใช่ค่ะ
ก็จะเป็นลักษณะหัวคิวเหมือนที่ตอนนี้กำลังนิยมในท้องตลาด จะเป็นหัวคิวไหนต้องเจลลองหยิบหัวคิวอย่าเจอ โชว์ให้คุณผู้ชมทางบ้านเห็น
นี่ก็จะเป็น
หัวคิวที่แบบ กำลังเป็นที่นิยมนะมีหลากหลายยี่ห้อ
ใช่
พี่โอเขาก็เลยออกหัวคิวรุ่นนี้เขาที่เรียกว่าหัวคิวรุ่น
Hunter
Hunter
ค่ะ
ก็คือตามที่แกบอกไว้ก็คือ แข็งกำลังดี
แข็งกำลังดี
ติดแล้วแทงได้เลย
อืม อืม ติดแล้วแทงได้เลยอันนี้จริง
หลังจากที่หนูได้ลองใช้หัวคิว Hunter
ฮันเตอร์
ของพี่โอเนี่ย
ค่ะ
ร้าน O'min Cues เนี่ย มันเป็นไงบ้างตั้งแต่วันแรกที่ติด วันแรกติดรู้สึกว่ามันโอเคเลยไหมตอนที่ติดครั้งแรก
ตอนแรกที่ติดใช่ไหมคะก่อนหน้าเนี้ยคือหนูใช้หัวนิ่มแล้วแบบ มาติดอะก็รู้สึกว่ามันแข็ง
แข็ง
ใช่มันแข็งแต่ พอแทงไปเรื่อยๆอะค่ะเหมือนค่อยๆปรับอะกลายเป็นว่ามันแข็งแต่มันจับขาว
จับขาว
จับขาวหมายถึงในเวลาที่เราไซส์อย่างเงี้ยค่ะมันก็แบบ ทำงานได้ดีอะ
คือหัวแข็งแทงได้เลย
ใช่
ฝนช็อกติดไหมเอาลูกถามลุง ไหน
ติดนะคะ
ไหนลองทดผลดิ มันก็ติดไม่ยากใช่ไหม
ใช่
คือปกติหัวแข็งๆนี่มันจะฝนช็อตติดยากนะโอ้โห
มันก็ติด
ลงช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้ตัดเล็บด้วย
<laughs> อ่ะดูบนนี้นะคะ นี่มันก็แบบ
ก็คือหัวนี่ แต่อันเนี้ยหัวนี้คือเปลี่ยนหัวที่สองใช่ไหม
ใช่
คือหัวแข็ง ฝนช็อคติดง่ายไม่ยาก
ติดง่ายไม่ยาก
แล้วไงอีก
แล้วก็
แทงได้เลย
แทงได้เลยแล้วก็
ไม่ต้องไปกระแทกกระเทิกเลยเหรอแต่งหัวคิว ตามทรงที่หนูชอบแล้วแทงเลย
ใช่แต่งตามทรงนั้นเลยไม่ต้องแบบเผื่อ
แล้วยุ
เหมือนแบบว่าคนปกติเขาจะไว้ใหญ่ไว้เขาเรียกว่าอะไรนะคะลุงไว้สูงเหรอเพื่อให้มันยุบ
อ๋อให้มันโดมมันสูงสูง
ประมาณนั้นใช่ไหม แต่อันนี้คือมันแบบแต่งตามทรงที่แบบต้องการเลยอะแล้วก็
เราก็แทงเลย
ใช่
มันยุบบ้างไหมเอาถาม
ยุบไหม
ตรงกลางมันยุบบ้างไหม
น้อยนะคะ
น้อย
น้อย
แล้วเสียงอ่ะเสียงเป็นไง เสียงหนูชอบไหม
ชอบค่ะหนูว่าเสียงมันเหมือนวันแรกที่หนูติดจนถึงวันเนี้ยเลย
เอาเหรอ
แตกต่างแบบว่ามันแบบลดลงน้อยอ่ะเหมือนแบบว่าใช่
ปกติอ่ะ ปกติหนูก็ เขาเรียกอะไรนะแทงวันหนึ่งอ่ะซ้อมวันหนึ่งก็หลายชั่วโมงนี่
ค่ะ
ใช่ป่ะ
ใช่ค่ะก็
หลายชั่วโมงอ่ะวันหนึ่งกี่ชั่วโมงอ่ะแปดตั้งแต่10
นานอยู่
โมงเช้ายัน4-5 ทุ่ม
ใช่ค่ะ สิบสาม
เสีย 3 ชั่วโมง ไม่นับแล้วปรากฏว่าแทงเยอะด้วย เม็ดที่สองเนี่ยหัวคิวอันที่สองที่หนูเปลี่ยนเนี่ยอันเนี้ยล่าสุดอันเนี้ย
อือฮึ
ใช้เวลาเท่าไหร่2 เดือนได้ไหม
2 เดือนได้
ก่อนที่จะเปลี่ยนเป็นเม็ดเนี้ย
ค่ะ
ก่อนที่จะเปลี่ยนเป็นหัวคิวอันเนี้ยน่าประมาณ2 เดือนใช่ไหม
อ๋อ ค่ะประมาณนั้น
มันเป็นอาการเป็นไงถึงเปลี่ยนนะลูก
ตอนนั้น
รู้สึกว่ามัน ไม่ค่อยจับขาวมันจับหาวน้อยลง
ใช่ จับน้อยลง
ไม่ค่อยมั่นใจละ
ใช่ค่ะไม่ค่อยเริ่มไม่เริ่มไม่มั่นใจรู้สึกว่ามันแบบกระกระด้างเหรอ
อ๋อมันด้านๆกระด้างกระด้าง
ใช่ไหม ด้านด้าน
มันเหมือนลื่นๆหน่อยป่ะ เริ่มมีแป๊กเปิ๊กอะไรอย่างงี้ป่ะ
ไป
ก็เลยเปลี่ยนดีกว่า
ค่ะ
งั้นคำถาม เม็ดที่สองเนี่ยหัวคิวอันที่สองที่หนูเปลี่ยนมาใช้อันเนี้ย
อือฮะ
อันนี้น่าจะประมาณเท่าไหร่อาทิตย์หนึ่งได้ไหม
อาทิตย์หนึ่งอาทิตย์กว่า
เม็ดที่สองเปลี่ยนแล้ว feeling เหมือนเม็ดแรกไหมลูก
ๆเหมือนค่ะ
จริงเหรอ
เหมือนนะ
เหรอ
ไม่ได้เหมือนแบบตอนที่มันหมดสภาพนะแต่เหมือนแบบตอนแรกที่แบบที่ชอบอ่ะ
อ๋อ
ใช่
ก็สรุปว่า แข็ง ไม่ดึงไม่กระด้าง
อือฮึ
ทำแล้วแทงได้เลย
ค่ะ
แล้วไงอีก
แล้วก็
จับขาวใช้ได้
จับขาว ใช่
แข็งหัวคิวแข็งชอบ ปกติหัวคิวแข็งแต่จะ จับขาวไม่ค่อย
มัน
work แต่อันนี้จับขาว
จับขาวได้ดี
ได้ดีหนูโอเค
ได้ดี ค่ะ
โอเค สรุปว่าชอบ
ใช่ชอบ
ก็เลย ใช้อันนี้ตลอดเลย แล้วเราก็ต้องไปขโมยเอ้ยไปให้
ขโมย <laughs> ไปขอ
ไปขอ ไปขอลุงโอมาใช้อีก
พี่โอ ต้องเป็นพี่โอ
พี่โอ ราคาปกติรู้เปล่าเนี่ยตลับเนี้ยตลับอย่างเงี้ย
<laughs> เท่าไหร่คะ
ตลับละ180
หัวหนึ่ง
ก็มีแค่หัวเดียวไง
อืม
180 บาท
ก็หนูว่าก็ดีนะคะมันคุ้มกับระยะเวลาที่ใช้อ่ะ มันได้นานนะ
แกบอกว่าอะไรนะสั่งทำสั่งผลิตเนี่ยหัวเนี่ยก็คือเอาน้ำยา ที่มันแบบว่าทำให้แบบ ลงตัวที่สุด
อืม
ก็มีหลายคนชอบ ตอนนี้ก็เริ่มทำตลาดได้ดีแล้วล่ะเห็นแกบอกนะ
ค่ะ
กำลังเป็นที่นิยมของ นักสนุกในบ้านเรา ซึ่ง
ค่ะ
ลุงก็มาถามหนูเพราะ
หนู
รู้ว่าหนูใช้ประจำ ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ติดใจเลยใช่ไหม
<laughs> ค่ะ
ก็ใครสนใจก็ถามหา ได้ที่ร้านโอมินคิวนะครับ
ค่ะ
วันนี้ต้องขอขอบคุณน้องเจลนะครับที่มารีวิวให้ชมกันนะครับ
ค่ะ ก็
ราตรีสวัสดิ์ครับ
<laughs> ราตรีสวัสดิ์ค่ะ
<laughs>
<laughs> เย้
โอเค